ตอนนี้ตอ,อนนี้างเอกขำลังอีหน้าจะเสาที่เขาก็้ย่งคนนีกุมกุม喉ม่咙ทำใ้ทให้ทำาอไมันคไทำไฟอาจารย์ำลังทำพิธีอาบน้ำวาข้าวไรเวยงามหลังจากกนที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่มาจากบ้านต่างๆเงด มาให้มึนดีต้างให้ถท่านเลยยงเาจะเอาองค์เลยลงบาเล่อเลยนทานคณะกรรมการแลการเรียนเหรฮะกนร่งรอคุณพ่อคุณแม่อากรุ่ลงกรุ่ลงเตรเตมเลย

ตอนนี้จะไป <muchas>